นะครับเป็นกำลังใจให้พี่พี่แม่ทุกคนเลยนะครับ น่ารักมากเลย
โซเชียวกับ
ยังก่อน
กะข้าเตียไปลำ
<laughs>
งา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 ง
กะพาแต่ไปลำ
เป็นอย่างอี
โอ้ย หัวรถมากสีแท่งอยู่
เออเอาเลยบัด
เย็นเย็นพี่เย็นเย็น
เพลงนี้ป้า ออยเลยสิให้ว่าสัน
ให้หนูต่อเลยสิหายที สาวเย็นชีวิตเนี่ย
มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ
ฮะ เอาแย่งดีนะ หนูหนอเดี๋ยวป้าก็กลับไปแล้วป้าอยู่นี่นานไม่ได้หรอก ฮะ ต้องกลับ
พ่อจ๋ามีแหงบอกพ่อจ๋ากับมีแหงเหรอ เป็นนาลูกกับมีแหงแล้วพี่น้อง น่ารัก ค่ะอาอายม่วนม่วนมีแหงหลาย ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
จากนั้นก็จะมีคนนอนพี่น้อง จากนั้นก็จะมีคนหลับ เป๊กเป๊ก ปุ่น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 
มาบ้านนนลาสิงทีไรเน็ตหลุดทุกที
เน็ตหลุดทุกทีเลยนะครับพี่น้องสถานที่ตรงนี้ ร้องเพลงปาแตนแน่ลูกว่าสันโอ้ยแต่คนอยากให้ร้องเพลงปาแตน เราท่อนนั้นด้วย คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ จำไม่ได้
แต่ลองต่อแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
แต่ไม่อาจได้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทน ไม่ได้ พี่พอมาตะนูร้องเพลงกับนาวแสนอ่อนแหละ
อืมลงขีดตัดตัดบ่ต่อ
จองในใจเลยจ้ะ ซื้อบัตรแล้วเด้อขอบคุณครับยายต้องนอนดึกอีกแล้วเอาเพลง
ผู้ติดตามหนูทำไมบ่เด้งขึ้นวะ
โชว์เลยบอกพ่อจ๋า
ผู้ติดตามหนูบ่เด้งขึ้น
ไหนลูก เมาส์สิมื่นเหรอตอนนั้น ถ้าเด้งปานนั้นตัวลูก ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน เวลาที่รอคอยขอบคุณครับ คนลุกเลยลูกครับผม
โอเคไหม
เสียงเขาใสมากเลยครับเสียงเขาสดๆคือใสมาก
จะเอาผัวใหม่ไหม
เสียงใสคือแก้วเลยครับ หลงรักแล้วนะคะลูกแม่เห็นแล้วแม่รู้สึก แม่รู้เป็นไรมัน อย่างนี้ อ่านมาท่านพี่น้อง เปิดไฟในรถให้สว่างแน่ มันมีซ้ำนี่ครับผม ไม่มีตัวนี้ครับ แม็กลองกดไฟขนาดดูล่ะ อืมจะบ่หอดปานใด ตาหน่อยน่ารักแห้ง
ลูกแก้วลูกแก้ว
โอ้ยขีดตาน้ำลูกเกี่ยวเนาะ
ป้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่านี่คือกล่องไอโฟน
เออนั่นดิมีแฟลชแล้วพี่น้อง มีแฟลชแล้วจ้า ขอบคุณมามีตู่ครับที่เปิดไฟให้
นี่คือกล่องไอโฟน
รักน้องอายสู้ๆนะคุณพ่อขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ
แก้ว
เออลูกแก้วอีหยังลูกแก้วอีหลาเต็มกับคู่อยู่ไหมลูก
ฮะ
ปูเก็บไว้ไหม
ผู้ใดจ้ะ
โจ้เพียงหนาวแสงนี่อ่อนได้ให้น้องหัดลองกันเด้อครับพี่น้อง อีหลาลองลองตอนนั้นดู
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย
ข้างกองไฟ
ข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนา
กลับจากนา
ยังหอมละมุน
ยัง
ดอกลาตีลอยลงข้างทาง จังหวัด
อยู่เมืองหลวง
ยามหนาวทนหนาวก็เดียวไร
หาแสงไฟ นีออนเอสาง ดังเสกดาวลอยในฟ้ากว้าง
ต้องมีเส้นทาง
ตรงนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
ที่
ตึงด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 ึง
ป้าไปนอนก่อนนะลูกนะ
เออ
ป้าง่วงแล้ว
เออที่หลาไปนั่งแสกปลาอ่อยด้วยลูก
<laughs> ไปดังแสกว่าใดป้าสิไปนอน
มันทำไมเลื่อนลงบ่ได้
ขาไปเนี่ย มันขาไหมอะ
ปลาอ่อยคืออยากแต่น้อง
เป็นวุ่นวายจ้ะ
คือซ่าเอาแล้วคลิป
พ่อจ๋าทำไมเลื่อนลงบ่ได้
ว้าวุ่นจริงเลย
ได้สิ
ว้าวุ่นเลยทีเดียวโอ้ย
เอ้า
โอ้ย ตมมันเป็นปูเลย
ไม่ได้ยังไงก็ได้อยู่
เหยียบน้ำได้เลย
กำลังใจให้น้องอายครับขอบคุณครับไม่เคยเข้ากลุ่มปิดที่ไหน พอมาเจอน้องอายเข้าทุกรอบเลยค่ะรักนะคะขอบคุณครับพ่อนกไปรับลูกสาวแล้ว
พี่สีอายเงี้ย
อืม
หน้าขรุขระมากเลย
กำลังว้าว เปิดเยอะจังเลยลูก <laughs> มันมีเปิดก็พอแล้วลูก
ทำไมแม่
ขอเพ่งกฐินขึ้นทินมาสัน
อ๋อไม่ลองว่าทำอีกได้
น้องอาอายอ่ะหลงทางรักน้องอาอายมาหาทางออกไม่เจอแล้ว ยายเข้ากลุ่มแล้วนะครับสวัสดีครับ อาทิตย์นี้ลาต่อไลฟ์ต่อปลูกไลฟ์อยู่ครับไลฟ์พรุ่งนี้นะครับ รักพ่อลูกนะคะ
เนี่ย
เขื่อนลำปาวสันว่า
เนี่ย
ขอบคุณทุกความรักนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอีหลาหัดร้องเพลงแต่หลายๆมา ร้องเพลงใหม่ๆพี่น้องฟังนะครับผม
นั่นแหละ นั่นแหละ
ดูร้องเพลงสาวแหล่บ้านหน้าได้ปะลูก
ว่าจะไม่ยังหลง
จอบเบิดมือเลยติครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ฝึกบ่ยากดอกน้อง มีเจ้าทุนอยู่แล้วครับผม
อืม
ครับ
ไม่ได้ตัด
น่ารักจังทั้งพ่อทั้งลูกเลย
มันถ้ามันถ้ามันถึงร้อยอ่ะมันจะร้อง
ไอพ่อบอกว่าจะสอนเซเว่น
อะไรครับลูก
มันเป็นมันเป็นลาง
ครีมอะไรลูก
กินน้ำจู
หืม
น้ำจูหมดแล้ว
อันที่พ่อซื้อให้บ่
แต่ปาจิโร่ไม่พอเนี่ย
ใช่
ที่
ใจรู้
เวลามันติดกล้องใช่ไหม
จับสัมผัสผิวกัน
ติดกล้องปุ๊บมันจะร้อง
โอ้ผิวคือนี่นุ่มดีแต่ว่า
มันมีเซ็นเซอร์จับกล้อง
ไอ้ที่พ่อพาไปซื้อ
อืม
รักพ่อแล้วตอนนี้มาหลงรักลูกด้วยขอบคุณครับ รอดูอาอายอยู่นะจ๊ะ
เอาเลยค่ะ
ปากลิงขายบัตรยังครับยังเลยครับ พ่อเพียงเหรอครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ้งยูเพจของหมอลำเสียงวิหกนะครับเพจ ใหม่สีเขียวนะครับ
แสดงวันไหน เข้ากลุ่มวันไหน
น้องน่ารักครับ
พ่อจ๋าไลฟ์วันไหน
ไลฟ์วันวันเสาร์ครับผม
มีละครไหมเนาะ
นี่หมอลำค่ะ
ทำไมนึกไม่ได้เลยละคร
จะเล่น นี่หล่ะจะได้เรียนไล่ลูกชาวนานี่ล่ะลูกวันอังคาร ตรงรักพ่อลูก ยายบ่เคยดูหมอลำมาตามน้องอาอายเลย ขอบคุณครับ
ค่ะ
หน้าตาน่ารักจังเลย พ่อกับลูกหนาคือกันขอบคุณครับ ลงรักพ่อจ๋าอีหลาจ๋าน่ารักจังเลยขอบคุณครับ
จ้า
อืมเจอตั้งแต่สี่เนาะคนนี้เนาะ ป้าอ้อยคือเงียบแท้ว่าซั่น เออป้าอ้อย
จ้า
คือเงียบแท้พี่น้องว่า
นอน
น่ารักมากครับเขา
ป้าอยู่ข้างหลังจ้า
กดไป เพื่อนให้จ่ายเงินจ่ายก็เป็นค่ะ อ๋อครับนกแนะนำมาให้ ลูกๆเต่าๆหลานๆพี่น้องที่แบบว่าเก่งโซเชียลเฮ็ดไหนก็ได้นะครับ ให้เขาสอนให้เที่ยเดียวมันก็เขาเป็นนะครับ ต่อพ่อนกลงคลิปลูกจ๋ามัดมือว่าซั่น มื้อนี้ว่าสิลงคลิปอยู่แต่ว่ามาหาพอแล้วก็เลยบ่ได้ลงครับว่าเออมาฮอดจั่งค่อยสิไลฟ์สดให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับ ตอนเดินสายเอาน้องอายไปด้วยทุกที่ไหม อ่าก็ ต้องได้ ไปอะครับ ไปไปแล้วก็ แล้วก็เอาเรียงเรียนนำครับ ไปไปไปมาๆนะครับผมแต่ว่า ปีนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบขึ้นดึกมากนะครับ เพราะว่าให้เขาแบบได้นอนเต็มอิ่มเพราะเขาเป็นวัยที่ต้องพักผ่อน นะครับเดี๋ยวจากน้อยพี่น้องเมืองการพัฒนาของอีหลาหน่อยไปเรื่อยๆก็ ก็สิหาไม่ได้เล่นก็สิได้ปลุกลูกขึ้นให้ลูกนอนนอนแล้วก็ปลุกขึ้นครับ ยิ้มบ่อยๆเด้อหลารอยยิ้มน่ารักมากเลย ครับผม
ค่ะ
น่ารักจังเลย